ไปที่เรื่องของวอลเลย์บอลกันบ้างครับโค้ชออสกิติพงศ์รัชตะเกรียงไกรครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนวอลเลย์บอลสาวไทยครับยอมรับว่าการเจอกับตุรกีซึ่งเป็นทีมที่แข็งแกร่งครับสาวไทยต้องเล่นอย่างรัดกุมนะครับในนัดแรกศึกวอลเลย์บอลเวิลด์กรังด์ปรีซ์ในช่วงบ่ายวันนี้ครับ ความเคลื่อนไหวครับนักตบสาวไทยครับในการแข่งขันวอลเลย์บอลเวิลด์กรังด์ปรีซ์ สองพันสิบสอง ในรอบสุดท้ายครับระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนถึง หนึ่ง กรกฎาคมที่หนิงโบประเทศจีนโดยสาวไทยจะพบกับตุรกีในเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีโค้ชออสกิติพงศ์รัชตะเกรียงไกรเปิดเผยถึงความพร้อมของลูกทีมว่าแม้ช่วง สาม สัปดาห์ที่ผ่านมาจะเป็นแมตช์ที่ยากลำบากและไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับการผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายแต่ทุกคนก็พยายามอย่างเต็มที่และประสบความสำเร็จตามเป้าหมายในวันนี้ครับนักกีฬามีอาการอ่อนเพลียจากการอดนอนและก็เหนื่อยล้าก็ทำให้ได้แค่เพียงแค่ซ้อมเบาๆเพื่อยืดกล้ามเนื้อหรือฟื้นสมรรถภาพร่างกายให้กลับมาและการเจอกับตุรกีซึ่งไม่เคยเจอกันมาก่อนแต่ทางสตาฟโค้ชก็ได้ศึกษาเทปการเล่นเพื่อเตรียมรับมือแล้วนะครับโดยตุรกีแม้จะมีรูปร่างที่สูงใหญ่แต่คล่องตัวตีหนักมีการบล็อกหน้าแน่นไทยจะต้องเล่นอย่างรัดกุมเพื่อเอาชนะให้ได้สำหรับสาวไทยกับตุรกีครับทีมอันดับ สิบเอ็ด ของโลกอันดับ สาม จากยุโรปและก็เป็นทีมแชมป์คัด olimpic สองพันสิบสอง ในโซนยุโรปนะครับซึ่งทั้งสองทีมยังไม่เคยเจอกันไม่ว่าจะเป็นรายการใดก็ตามดังนั้นวันนี้ก็ต้องลุ้นกันหน่อยนะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนวอลเลย์บอลนะครับว่าสาวไทยของเราจะเอาชนะตุรกีนะครับประเดิมการแข่งขันวอลเลย์บอลเวิลด์กรังด์ปรีซ์นัดแรกได้หรือไม่ครับ ผลการแข่งขันติดตามทาง เอส เอ็ม เอ็ม ที วี ได้นะครับเดี๋ยวเราก็จะมีผลนะครับให้คุณผู้ชมได้ติดตามชมกันด้วยครับไปกันที่เรื่องของโอลิมปิกกันบ้างนะครับงาน Meet the Press นะครับทางสมาคมมวยสากลสมัครเล่นซึ่งเป็นความหวังนะครับของไทยเราก็ตั้งเป้าหนึ่งเหรียญทองในลอนดอนเกมส์ครับ งานแถลงข่าว Meet the Press ครับ olimpic ลอนดอนเกมส์ สองพันสิบสอง ที่ห้องประชุมรอดโพทองสนามกีฬาแห่งชาติจัดโดยสมาคมนักข่าวช่างภาพกีฬาแห่งประเทศไทย คุณสมหมายโคคชาพรเลขาธิการสมาคมมวยสากลสมัครเล่นกล่าวว่านักมวยสามรุ่นครับแก้วพงประยูนสายลมอาดีฉัตรชัยบุตรดีพร้อมที่จะเดินทางไปแมนเชสเตอร์วันที่ สิบ กรกฎาคมโดยก่อนหน้านี้เก็บตัวที่กกทมวกเหล็กโดยสมาคมตั้งเป้าอย่างน้อยหนึ่งเหรียญทองครับซึ่งแก้วพงประยูนเป็นนักกีฬาความหวังสูงสุดเนื่องจากว่ามีแรงกิ้งดีที่สุดจากนักชกไทยทั้งสามคนด้านสงวนโคสาวินทะนายกสมาคมยิงธนูเปิดเผยว่านักกีฬายิงธนูทั้งโลกนะครับมีแค่ หกสิบสี่ คนที่ได้ไปแข่งโอลิมปิกการที่ไทยทำได้ถือว่าประสบความสำเร็จโดยมีการจ้างโค้ชเป็นชาวเกาหลีใต้ครับมาฝึกวิทยาทำว่องที่กกทและจะเดินทางไปแมนเชสเตอร์ในวันที่ สิบสาม กรกฎาคมในขณะที่เอกวิทย์แสวงผลครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนกรีฑากล่าวว่าตอนนี้กรีฑาก็มีนักกีฬาสองคนที่ได้ไปครับตีโต้สุพนระสุขสวัสดิ์ณอยุธยาครับนักกีฬากระโดดไกลอายุ ยี่สิบ ปีลงแข่งครั้งแรกและวนิดาบุญวันนักกีฬากระโดดสูงซึ่งสูงแค่ หนึ่งร้ ร้อยหกสิบสาม เซนติเมตร แต่สามารถกระโดด qualify ได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เซนติเมตร โดยตั้งเป้าว่านักกีฬาทั้งสองคนจะผ่านเข้าถึงรอบ สิบสอง คนสุดท้าย นอกจากนี้ครับยังมีความหวังที่จะได้โควต้าเพิ่มอีกหนึ่งคนจากปราโมทพุ่มอุไร นักกีฬากระโดดสูงชายครับที่เคยสร้างสถิติกระโดดได้ สองจุดสองหก เมตรนะครับห่างจากเกณฑ์ qualify โอลิมปิก สองจุดสองแปด เมตร เพียงแค่ สอง เซนเท่านั้นเองครับ โดยจะไปทำการคัดเลือกที่ประเทศคาซัคสถาน ในขณะที่พันเอกดรสมนึกแสงนาคอุปนายกสมาคมว่ายน้ำกล่าวว่าทางสมาคมครับส่งนักกีฬา wild card ไปสองคนก็คือณัฐฐานันท์จันกระจ่างกับณัฐพงษ์เกตอิน โดยตั้งเป้าว่าน่าจะทำผลงานได้ดีแล้วก็เข้ารอบ สิบหก คนสุดท้ายได้ และนักกีฬาทั้งสองคนเป็นนักกีฬาทุนโอลิมปิกสากล ถ้าผลงานดีก็มีโอกาสได้ทุนต่ออีก สาม ปีสำหรับนักกีฬาว่ายน้ำไทยก็จะเดินทางไปลอนดอนในวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมนี้ครับ ลุ้นกันนะครับเชียร์กันโดยเฉพาะกีฬาที่เป็นกีฬาที่ใช้ความสามารถเดี่ยวๆอย่างมวยเทควันโด